สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กำลัง
สบายดี
กำลังนั่งลง
กำลังนั่งรถ
พี่น้อง
คนอันของโรงทานเนาะ ลงวัด
ทานพี่น้อง เป็นน้ำขวดน้ำหยังหลายพี่น้อง กำลังมากับข้าว
ของโรงทานพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิลงวัดเนาะ ลงไปอยู่วัดเนาะ
ลงไปแจกอยู่วัดพี่น้อง
แม่ผู้ชายแนมนำแม่ แนมนำยังบัดนี้ การสิลงวัดพี่น้อง บ่ได้ไกลดอกจากเฮือน ยังอีกสองสามเที่ยวบ่จักนี่นะ ยังกะละมังบ้าใหญ่สองกะละมังพี่น้องเอ้ย แล้วก็มะข้าวโพด แล้วก็แตงโมเนาะ
ประมาณสองเที่ยวแล้ว น้ำก็เบิด เบิดแล้วมาน้ำ
เบิดแล้วนะ
น้ำใหญ่ๆ นะ
แล้วเราคนมาตอนนี้เนาะ เบิดแล้วนี่ เอาก็ซื้อรถไปถ่าอยู่วัดพี่น้องเนาะ
โอ้ย ไปตั้งถ่าอยู่วัดพี่น้อง
นี่แม่
โดย
อันนี้แปลกๆ แม่ผู้เว้นผู้บ่าวแม่ เว้นบ่าวมี
กำลังสิฮอดวัดเนาะ
เบิ่งกล้องหน้าพี่น้อง
น้ำก็ให้ลงไปกินเด้อ ตอนบ่าย ตอนบ่าย วัดแจกอย่างนี้เนาะ
แม่เลือกร้านค้าฮะ
โดย ก็เดี๋ยว
ถ้าทำมาขาย ไปจักสิขายอยู่ไส
จักสิไปลงขายในไสเนาะ
แม่
บ่ได้เข้าในวัดบ่
อยู่ตรงนี้ไหม
เออ มันจะว่างคนบ่
เนาะ แม่เขาคะแนนมาแปลกๆ แม่
มันจะไปขายใครวะ
เอาคะแนนมาแปลก
ๆ หมู่ใกล้ๆ เสียว่าขี่รถฮอดอยู่บ่
เอาคะแนนมาแปลกๆ นะนี่บ่เหรอ
โอ้ย เขาเจ้า
เขาไปขายอยู่ในเนาะ
แม่น ไปขายอยู่ใน
ขายอยู่ในวัดเนาะ
มันขายยำหมูขายสวน
โอ้ย
แต่ละคนแนมก็จะตามภาพจะมาจ้องแล้วจ้องอีก
เพิ่นสิฟ้อนตอนไหนซะ
บ่ายตอนไหน
บ่ายโมง บ่ายโมง เขาจะสิว่าจะสิพากันแจก
เออ กับฟ้อน ฟ้อนแล้วจังแจกเนาะ
อยู่ฝั่งพุ้นบ่ เอาไว้นี่ก่อนบ่
ไว้นี่ก่อน เออ บ่ได้เขาฟ้อนก็สิฟ้อนในไสแหละ
พ่ออยู่ฝั่งพุ้นแม่
ฝั่งนั้นบ่
ໄປສາກ່ອນແມ່ ໄປສາກ່ອນ.
ເຫັນໄດ້ຍໍອອກມາກ່ອນບໍ່?
ເອີ ຍໍອອກ ຍໍອອກມານອກກ່ອນ. ແມ່ປູເຮີກັນ. ແມ່ດຶງມາອີກແມ່ ທາງນີ້ນະ. ດຶງອີກ.
ເປື້ອນດອກ ອັນນັ້ນມັນກໍເປື້ອນ ເຂົາກໍຕົບຢູ່ແລ້ວ ເອົາແລ້ວພວກ
ເອົາຊິ ຫາມໄປຕັ້ງທາງພຸ້ນບໍ? ດຽວໄປເບິ່ງທາງພຸ້ນກ່ອນ. ຕອນນີ້ຖວາຍເພນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຢາດນ້ຳເນາະ ກະມີໂຮງທານອີກໂຮງໜຶ່ງເນາະ. ຄືຫຍັງວະບັດນີ້? ຫາຊິວາງຢູ່ໃສຊະ? ຂົນລົງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມາຂອງເຂົ້າມາຄົບພຸ້ນນະ.
ກະຊິລົງມາເຜົາແລ້ວ ຊິຊັກລົງມາເຜົາ.
ນັ່ງເຝົ້າຖ້າກັບອີ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ສອງແມ່ລູກເຝົ້າຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ເຝົ້າເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ພີ້ລະຄິດວ່າ ເພິ່ນຍັງຂຶ້ນໄປເອົາຜັດໝີ່ ແລ້ວກະໝາກຂ້າວໂພດ ແລ້ວກະໝາກໂມນຳແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ ໝາກໂມ ຜັດໝີ່
ຫຼາຍຢ່າງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກໆທ່ານເດີ ທີ່ຮ່ວມທຳໂຮງທານບ້ານປັງເນາະ.
ຝາກເງິນຝາກຄຳມາໃຫ້ໂຮງທານ ກໍໃຫ້ຮຸ່ງໃຫ້ເຮືອງຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເດີ. ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ເຫັນ ຂອບເຈັບບໍ່ໃຫ້ພໍ້ ຈະເລີນ ຈະເລີນເດີ ທີ່ຝາກເງິນມາອຸດໜູນ.
ຈະເລີນເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີເນາະ ຈະເລີນໃນໜ້າທີ່ການງານ ລ່ຳລວຍເງິນທອງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ເຮັດຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນ ຈະເລີນເນາະ ຈະເລີນສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນກວ່າເກົ່າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ.
ສາທຸ.
ນັ່ງເຝົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາທຸ ພາກັນນັ່ງເຝົ້າຂອງພີ່ນ້ອງ.
ເອົານ້ຳກັບອັນຂະໜົມລົງມາກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ລົງມາ
ຈັກໜ້ອຍກໍຊິມີຜັດໝີ່ ແລ້ວກະໝາກແຕງໂມ ໝາກຂ້າວໂພດເນາະ ຊິມານຳຫຼັງອີກ.
ໂດຍ.
ລົງມາອີກແລ້ວ.
ກິນໄດ້ນະ.
ໂອ້ ໂຮງທານລຽບຮ້ອຍໄປແລ້ວ.
ໂດຍ ເບິດໄປແລ້ວ.
ບົວລອຍ.
กับหมากข้าวโพดพี่น้อง ลงมาแล้วน้ำก้อนเนาะ
เบิดไปแล้วเจ้าหนึ่ง ไป
สายัณ สายัณ นี่แหละ
เป็นสายัณ
เราจื่อบ่ คันหัวหน้าน่ะสิฮู้อยู่
เจ้าลืมเฮาแล้ว
คันหัวหน้าน่ะสิลืมอยู่ สิจื่ออยู่
ลืมเฮาแล้ว เฮาก็ลืมคือกัน เจ้าลืมเฮาน่ะ ไปตั้งโรงทานอยู่กัน อาจารย์นำกันก็ลืมแล้วบ่
ลาวบ่ได้ไป
เพิ่นบ่ได้ไป เพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ได้ลง
คนละคน คนละคน
อ้ายลาวบ่จักผู้นั้นน่ะ
บ่ น้อง ผู้นั้นน้องได๋
ผู้นี้อ้ายได๋
อันนี้
ผู้ขาวๆ น่ะ
ผู้ขาวๆ น่ะน้อง
ผู้นั้นเนาะ
หักใหญ่หักต่ำกว่าผู้
ต่ำ ลาวหักสี
อันนี้เพิ่นอยู่ดงหมากแงว ภาคซีโน่ผู้ใด โดย ภาคดงหมากแงว
บ่งงจังได๋ ใครคนเดียวกัน
โดย ก็เหมือนกันนั่นแหละ อ้ายน้อง
หักลาวตุ้ยนะ
อ้วนเนี่ย อ้วน
ผู้นั้นแหละ เออ อันนั้นผู้น้อง ผู้น้องนะ ผู้น้อง
อ้วนกว่าอ้าย อ้ายอันนี้
เออ เพราะว่า
ลาวอยู่ดงหมากแงว โอ้ ภาคซีโน่
สายัณสัญญา พี่น้องเอ้ย สายัณน้องสัญญา อันนี้สายัณลืมสัญญา
จนได้ลูก จนได้ลูกเป็นสาวแล้ว
พูน
ลูกจนเป็นสาว
เอ๊ะ สิ่งที่เรารอคอยก็มาแล้วนะคะ อีน้องมึงยกได้บ่ เก่งหลายอีน้องเอ้ย เก่งหลาย
แน่นอนที่สุด แน่นอนที่สุด
มึงใส่กูซอยอยู่นี่ ไอ้ดาวซอยเด้ น่าเก่ง กะละมังกวบก็บ่เอามานำเนาะ มียังหมากแตงโม
อย่าพาอันนั้นเด้อ ของมันลงมาทันได้เบิด
ยังหมากแตงโมพี่น้อง
อันนึงนี่บ่ทันมาแล้วได้บาทนี่
ยังบ่ทันได้ย้ายยาย
ยังบ่ทันได้ครบ
ของยังมาบ่ทันครบ ของบ่ทันมาครบ ยังอีกอยู่ โดย ยังสิขึ้นเอาอยู่ ยังบ่ทันได้ย้าย พี่น้อง คันของกินแล้วก็มาโลด เอ้ยเนาะ นี่กินข้าวพี่น้องเอ้ย นี่แม่กินข้าวกับผู้บ่าวแซ่บอยู่ กินข้าวกับอีพ่อแซ่บอยู่บ่ โอ้ย กินสองคน เอ้ย ตายละ เออ โอ้ย ตายละ เอ้ย ອີນ້ອງ ມຶງເບິ່ງແດ່ ອີແມ່ກັບອີພໍ່ ມຶງເບິ່ງດູນີ້.
ໂອ້ເນາະ ໄປໃສກໍພໍ້ກັນ ອີແມ່ກັບອີພໍ່ນີ້.
ຢ່າປາກ ຢ່າປາກ ດຽວ
ສັນຍານ ສັນຍານຄືອຶດແທ້ບໍ່?
ອຶດບ້າອຶດບໍ່ ທີ່ກູລົງຄລິບມາກໍແລ້ວ.
ເອົາເລີຍ ຈະກິນແລ້ວບໍ່?
ເຮົາກິນແລ້ວ ເຮົາກິນເຮືອນແມ່ມິນນີ້.
ໄປແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນ ກິນແລ້ວ ກິນໝູຈະໄປ ເຫັນບໍ່ໄປນີ້
ຫຼິ້ນຄືເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນວ່າມັນເຖົ້າແລ້ວໄດ໋ ຫາກຫຼິ້ນຄືເດັກນ້ອຍ.
ພີ່ນ້ອງຂໍກ້ອນໜຶ່ງເດີ ອົມກ່ອນ ກິນຊີ້ນມາຢ້ານປາກມີກິ່ນ.
ຍັງໝາກຂ້າວໂພດກັບໝາກໂມ ເອີ ໝາກໂມ ຍັງໝາກໂມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຊິໄດ້ຍ້າຍຊ່ວງບ່າຍຫຼັງຟ້ອນແລ້ວເນາະ ຟ້ອນງາມແລ້ວ ຫຼັງໜູມິນີຟ້ອນແລ້ວເນາະ ຊິໄດ້ເບິ່ງ ກໍຊິໄດ້ຍ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຄົນໂອນໂອນກໍມາ ຫຼາຍຄົນຢູ່ຄ່ະ ເຈົ້າພາບລົງມາຄົບໝົດແລ້ວນະຄະ ຂອງກັບມາເບິດແລ້ວ. ເອີຍ ໜູປຽກຜົມງາມຢູ່ ງາມຢູ່ ໜູປຽກຜົມ ປ່ຽນລຸກໃໝ່ ແຕ່ກ້າດຽວຊິມາຈຸກ ປ່ຽນ
ຢູ່ໃສກໍດຳມຶງວ່ານະ.
ອັນນີ້ກໍລົງມາຄົບແລ້ວຄ່ະ ລົງມາຫຼາຍຄົນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສາວງາມກໍລົງມາແລ້ວຈ້າ. ແມ່ສະ
ເຈົ້າພາບຮ່ວມກັນ
ງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ງໜ້າ ເອີຍ ໄປແຕ່ງໜ້າໃຫ້ເດ້.
ອັນນີ້ຊາວພຸດທະສິມມາ ກໍເປັນ
ບໍ່ຄືໜ້າໜູມິນນີ້ ບໍ່ຄື ແຕ່ງໜ້າແລ້ວບໍ່ຄື. ຮະ? ບໍ່ຮູ້ນຳນາງແຫຼະ ນາງຜູ້ແຕ້ມໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ຕາມຄືຫຍັງ ແຕ່ງໜ້າແລ້ວບໍ່ຄືພີ່ນ້ອງ. ປົກກະຕິນາງຊິບໍ່ໄດ້ໃສ່ໜ້າມ້າລົງມາເດ້ ອັນນີ້ນາງໃສ່ໜ້າມ້າ ຕຽມພ້ອມແລ້ວພຸ້ນ ຫຼາຍເລີຍ. ເຮົາກໍຫາບ່ອນນັ່ງຊະກ່ອນ ມານັ່ງຕັ້ງມາເຮີ້ຍ ຫາຕັ້ງມານັ່ງແມ່ ໂອ້ຍ ຫາຕັ້ງມານັ່ງກ່ອນ.
ເຈົ້າສັດທາ ສ້າງພຸດທະສິມມາທີ່ບໍ່ທັນສຳເລັດນີ້
ເອົາມານັ່ງ ໄປນັ່ງຍັງຢູ່ລົດ
ໃນຊາດນີ້ ກໍເພື່ອ
ຊິວ່າຕັ້ງມາເພີ່ມອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງແຈກຂອງທານເນາະ. ແລ້ວທີ່ຕື່ນເລີຍ.
ເພິ່ນກໍໄດ້ມາໂອໂມທະນາສາທຸ
ທີມງານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລໍແຈກຂອງຫຼາຍອີ່ຫຼີໄດ໋ ຂອງແຈກຫຼາຍອີ່ຫຼີມື້ນີ້ນະ.